สวัสดีครับอ่าคลิปนี้นะครับเทพื้นหน้าบ้านนะครับผม นี่ใช้ปูนมิกนะครับปูนสำเร็จนะครับผม นี่ นี่นะครับตอนนี้เกลี่ยปูนอยู่นะครับ เทพื้นลงรถนะครับผม นี่เทพื้นลงรถ นี่ ผมก็เป็นพนักงาน เกลี่ยปูนนะครับอ่าให้มันค่อยๆเนาะ อ่า เนี่ยนะครับช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จครับบ่ถึงชั่วโมงนะครับ นี่นะฮะ นี่ นี่นะครับ อ่าลงรถนะครับ ใช้ปูนทั้งหมดนะครับประมาณสี่คิวครึ่งนะครับผมเพราะว่าจะมีอ่าศาลเจ้าตี้ตัวนะครับแล้วก็ ไอ หน้าบ้านนะครับเสาหน้าบ้านนะครับก็คือทางออกประตูหน้าบ้านนะครับผม นะครับอ่า นี่ก็สั่งรถอ่ารถปูนมาเลยนะครับเป็นรถปูนมิกนะครับผมใช้ปูนมิกเทนะครับมันจะได้รวดเร็วหน่อยนะครับ บ่เสียเวลานะครับ ก็ช่วยกันเกลี่ยนะครับคนปาดกับปาดนะครับผม นี่ เทแล้วนะครับ อ่าเทแล้ว ผมก็มีหน้าที่เกลี่ยเกลี่ยปูนมันเท่ากันนะครับ อ่าเท่ากับไอ้หลักที่เรา อ่าตอกไว้นะครับ หมายไว้ว่าอ่า เขาจะเอากี่เซนกี่เซนนะครับก็ต้องเอาเท่าตามหลักที่เราตีตอกลงไปในดินนะครับ นี่นะครับ อ่ารถปูนคันนี้นะครับก็ มีสักประมาณสามคิวนะครับผม ก็สองรอบนะครับสองรอบ สองรอบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่ สี่คนนะครับช่วยกัน ได้ไวเซ็ตๆทำน้อยนะครับ นี่นะครับ อ่าถ้าเราใช้ปูนมิกอ่ะอ่ามันมันเบยครับเหลือเหลือเราแบบ ผสมปูนแล้วเราเทนะครับมันจะได้มันจะเสียเวลานะครับแล้ว ค่าใช้จ่ายมันก็จะบานปลายออกไปอีกนะครับ เราสู้เรา ใจรถปูนมิกเลยนะครับกะ ตกคิวละพันพันเจ็ดนะครับพันเจ็ดร้อยนะครับ อ่า พันเจ็ดร้อย กะทั้งหมดอยู่สี่คิวนะครับ กะตกเป็นเงินอยู่เก้าพัน อ่าสองร้อยกว่าบาทนะครับ นี่นะครับ ดีเหลือเราใจปูนที่แบบเราแบบอ่าเรากวนเองนะครับเราผสมเองนะครับ บ้านนะครับอ่า อาจจะราคาสูงกว่านะครับสูงกว่าที่เราจ้างรถมิกมานะครับ ดีบดีนะครับปูนพุทธวันนี้นะครับบอเซ็ตง่ายๆนะครับอาจจะได้แค่ล็อกเดียวนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราใจปูนนี่เราผสมเองอ่ะมันมันเสียเวลาตัวนะครับแล้วเราก็ใจวัสดุมันเยอะด้วยปูนนี่ก็โอ้โหเป็น สิบลูกปุ่นนะก็ แต่นี่เรา ดีหน่อยครับใจรถมิกใจปูนไอ้ปูนมิกไปเลย รวดเร็วนะครับเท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 เขาเกียร์เกียร์เกียร์ แล้วก็เอาได้ตามแบบที่เขา อ่าเขาว่า อ่าเนี่ย ช่วยกันครับ อ่าสี่คนนะครับผมใช้เวลาบ่ถึงชั่วโมงนะครับ อ่า เกียร์เซตปาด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 เนี่ย เนี่ยครับบ่เสียเวลาตัวเองนะครับแต่ถ้าเราผสมปูนเองจะเทเองนะครับ วันนี้นะครับสองล็อกบ่เสร็จแน่ๆครับ สี่คนสองล็อกนี่บ่เสร็จแน่ๆอาจจะได้แค่ กึ่งล็อกนะครับวันนี้อาจจะมีวันพุธแห่งวันนะครับแต่นี่เขาใจ รถมิกนะครับปูนสำเร็จนะครับมันเลยเวย อ่ามันเลยรวดเร็ว ถ้าเราผสมมันเสียเวลาเราตัวเอง เสียเวลาเราตัวเองนะครับ หลายอย่างครับไหนจะค่าปูนนะครับ อ่าแล้วค่าคนงานตัวเองนะครับ แต่ถ้าเราใช้ปูนสำเร็จอ่ะ มันก็ ตุ้นเวลาเราไปเห็นเยอะครับ บ่เสียเวลาบ่ทำให้เราเสียเวลาตัวเอง เราก็สามารถไปทำงานอย่างอื่นได้ตัวเองนี่ อันนี้วันนี้นะครับก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสองล็อกนะครับ อ่าปูน มิก สี่คิวนะครับ ทั้งเทลงรถนะครับศาลเจ้าที่ แล้วก็อ่าประตูเข้าบ้านนะครับทางเข้าบ้านนะครับผม นี่ ก็ลวดเทเลยนะครับ นี่ก็ ใช้งบประมาณอยู่ ประมาณ เก้าพันสองร้อย กว่าบาทนิดๆนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่ แต่ อ่าปูนปูนมิกอ่ะมัน ถ้าแบบมันราคามันสูงขึ้นไปมันก็ ดีก็ดีตามตามราคาครับแต่นี่มันพันกว่าบาทมัน เหมือนจะมีแบบหินเยอะหินเยอะไปหน่อยนะครับ แต่ก็บอบ่เป็นอย่างครับก็ใช้ได้เหมือนกันก็งานก็ออกมาโอเคเรียบร้อยนะครับผม นี่ แถมแบบ เฮาแบบบ่เหนื่อยด้วยบ่อิดด้วยแต่ถ้าเอาไปผสมปูนเทเองอ่ะโอ้ อันเนี้ยบอกเลยเหงื่อเยิ้มครับ แถมยังเสียเวลาเฮาตัวเอง อาจจะมีวันพรุ่งนี้วันมะรืนเนี่ย เฮาก็บ่ฮู้ครับ อ่าเพราะว่าเฮาผสมเองเฮาบ่ได้ใจปูนปูนสำเร็จแต่นี่เฮาใจปูนสำเร็จมันตุ้นเวลาเฮาไปเยอะ อ่าบ่เสียเวลาเฮาตัวเองงานเสร็จไวตัวเอง อ่างานออกมาดีเนี่ย เจ้าของเพิงใจชอบชอบเนี่ย นี่ ผมก็เป็นลูกมือเกลือครับอ่า เกลี่ยนะครับเกลี่ยปูนเนี่ย คือมันเต้าระดับกะที่เฮา ปักหลักไว้ นี่ สี่คนวันนี้สี่คนบอกเลย สบายครับบ่บ่อีตาใด งานเสร็จไวด้วย อ่าพอเฮาเทปูนเสร็จเนาะเฮาก็ มาเกลี่ยเกลี่ยกำเนี่ยปาดหน้าปูนแหมกำเนี่ย อ่า ปาดปูนเนี่ยคือมันแบบรอมันแห้งสักกำแล้วก็ปาดเนี่ย อ่า ปาดเสร็จ อ่านั่งพักครับบ่มีหยังอ่า บ่มีหยังนะครับอ่ารอมันแห้งสักนิดเขาก็ไปปาดหน้ามันใหม่ อ่าอันไหนที่มันบ่สวยเขาก็ไปทำให้มันสวยนี่ก็เรียบร้อย ชอบใจครับ รวมๆแล้ว อ่าทั้งโรงรถทั้งเทพื้นนะครับงบประมาณนะครับอยู่เลขตัวเลขกลมๆนะครับ ห้าหลักครับผม นี่ ห้าหลักนะครับ อ่า อ่าเสาอย่างเสาเสาโรงรถเนี่ยผมใช้เป็นเสาประปานะครับ อ่าคือแบบ เสาสำเร็จเลยนะครับเป็นเสาประปา ตั้งสำเร็จเลยนะครับ อ่าความยาว จะอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับ แล้วมาตัดต่ออีกนะครับได้ต่ออีกนะครับสรุปโรงรถนี่เกือบเกือบสี่เมตรนะครับผมความสูง อ่าหลังคานี่เป็นหลังคาเมทัลชีท อ่าหลังคาเมทัลชีท อันนี้กับหลังคาเนี่ยผมใช้ไปทั้งหมดประมาณ สิบ เก้าแผ่น อ่ามีครอบครอบข้างอีกเป็นครอบใหญ่นะครับ เนี่ยก็รวมๆแล้วทั้งหมดเป็นเซตอยู่ในตัวเลขกลมๆห้าหลักครับ อ่าเพราะว่า เราต้องคิดเผื่อวัสดุตัวเองว่าอ่าอย่างเหล็กเนี่ย ราคาเหล็กราคาเมทัลชีทอย่างเนี้ย มันก็เดี๋ยวนี้มัน มันก็แพงไป อย่างที่เราทราบกันนะครับ อ่า ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างเยอะนะครับก็ฝากกดติดตามผมตัวนะครับกดไลค์กดแชร์อ่ากดติดตามไว้นะครับถ้าผมได้ลงคลิป ใหม่ๆอ่า ลงคลิปใหม่ๆมันจะมีแจ้งเตือน ก็ขอฝากกดติดตามไว้ให้ผมตัวนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลง คลิปอีหยังเป็นคลิปสั้นหรือคลิปสตรีมนะครับก็ขอฝากกดติดตามผมไว้ตัวนะครับผมส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ